สวัสดีครับ BAN GU ENG ครับ แล้วกลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์วาดรูปนู้นนะครับในหัวข้อวาดสดคนหมู่ตบมือ แล้ววันนี้แล้วก็ได้แขกรับเชิญพิเศษนะนั่นคือแก๊ง bangramat นะครับ
เย้
เหล่าแก๊ง bangramat เนี่ยจะมาเป็นแบบวาดนูด4คนเนอะคิดว่ายากมากนะแนะนำคนวาดหน่อยดีกว่า ฝั่งนี้ก็รู้อยู่แล้วนะก็คือปาล์มนะส่วนฝั่งนี้มาใหม่เป็นเพื่อนที่คณะชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
ก็คือไอแพทเนี่ยเป็นเพื่อนที่คณะนะเหมือนไอเมยกับไอภูแหละก็คือเรียนวาดรูปมาด้วยกันเรียนศิลปะมาด้วยกันอะไรเงี้ยส่วนปาล์มก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องในคณะแต่ตอนนี้ซิ่วไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวมาถามความรู้สึกเหล่าแก๊ง bangramat หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงมาวาดนูดครั้งนี้ครับ
มีความเก่งนิดนึงครับผม
เคยไหมแบบว่าเห็นกันอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
อ๋อ
เคย
เคยเคย
เห็นคนนี้ฮะ
อ๋อเพราะไปคลิปด้วยกันมา
ไปคลิปด้วยกันมาฮะ
ส่วนกับคนนี้คือแบบไปเที่ยวก็เลยเห็นมาอะไรเงี้ย
ไม่เคยครับผม
ยังไม่เคยเห็น
อ๋อโอเค
แต่ได้เห็นแล้ววันนี้
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกเราแต่เรา
อยากลองไงอยากรู้
มองให้มันเป็นศิลปะ
ใช่เราอยากรู้
โอเคโอเคนะอย่างที่พี่หมีบอกนะก็คืออะไรพวกนี้อย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องทะลึ่งตึงตังนะการวาดรูปนูดอะไรเงี้ยมันคือศิลปะอย่างหนึ่งนะถ้าดูคลิปนี้จบอะก็ไปดูที่ช่อง bangramat ได้นะมันก็จะมีเบื้องหลังของคลิปนี้ใช่ไหม
เบื้องหลัง
บรรยากาศ
จะมีคำถามต่างๆเนี่ยก็ไปดูที่ช่อง bangramat ได้แต่ตอนนี้มาอยู่กันที่ตรงนี้ก่อนเราจะเหมือนเดิมครับแบ่งเป็น3ชั่วโมงวาดแค่3ชั่วโมงจาก1คนวาดเป็น4คนแต่ว่าใช้เวลาแค่3ชั่วโมงเท่าเดิมจะมาดูกันว่าจะวาดได้ไหมโดยที่แบ่ง sec ตามนี้ครับ1ก็คือ1ชั่วโมงแรกสเก็ต4คนที่เสร็จโครงสร้างต่างๆ anatomy ต่างๆ2คือ Light and Shadow ก็คือฝั่งแสงฝั่งเงานะเรากำหนดฝั่งแสงตรงนี้ฝั่งเงาตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสู่ sec ที่3นะก็คือเก็บ detail final ให้เสร็จนะครับ
ไม่รู้แล้วพูด
นั่นคือ sec ละ1ชั่วโมงรวมเป็น3ชั่วโมงคิดว่าทำได้ไหม
ไม่รู้ว่าต้องลองดูอ่ะก็อาจจะแบบเป็นแค่ feel หน่อยยังไม่ได้เนียบมาก
มันเก็บเนี้ยไม่ได้หรอกนะ3ชั่วโมงคือต้องบอกกันว่าหลายคนดูคลิปเนี้ยก็จะนึกว่าแบบเฮ้ยพวกเราเป็นโปรอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่เขาวาดรูปกันเป็นจริงๆหรือเรียนสายนี้หรือว่าเป็นศิลปินจริงๆเนี่ยก็จะรู้ว่าพวกเราก้ำกึ่งมือสมัครเล่นนะคือเป็นแบบ
อืม
คนที่เคยเรียนมาแต่ว่าไม่ได้แบบโปรมากเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากเอาผลงานของเราเป็นเกณฑ์นะว่ามันแบบอันเนี้ยแม่งคือแบบคน3ชั่วโมงจะทำได้แบบนี้เก่งกว่านี้ก็มีเก่งน้อยกว่านี้ก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าศิลปะมันไม่มีตายตัวเนาะอยากให้ดูที่ความรู้สึกความชอบระหว่างที่กำลังวาดมากกว่านะโอเคอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย โอเคเดี๋ยวก็เราจะจับเวลา1ชั่วโมงนะครับเป็นการสเก็ตนี่นะครับ1ชั่วโมงครับ เริ่ม
พี่จอยอยู่ไหนวะ
เอาละเริ่มมาแล้วของเรา
เอาละ ตอนนี้ได้ท่าแล้ว เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวต้องมอง
ที่เราไม่คุยกันแต่ว่าเราคุยกันโดยไม่มองหน้าแม่งครั้งแรกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ผมนับถอยหลังอยู่ เปิดเลย
สวัสดีครับ
10 9
คุณดู
8 7 6 5 4
3 2
1 Happy New Year
โอเคแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับกับสเก็ต1ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูผลงานกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะถามความรู้สึกก่อนเป็นไง
ความรู้สึกตอนนี้ค่อนข้างที่จะเมื่อยเพราะว่ายังไม่ชินแต่พอเวลาผ่านไปสัก 40-60 นาทีก็ยังไม่ชินอยู่ดี
พี่หมีตะคริวกินจะต้องลุกไป2รอบนะฮะอ่ะมาดูของแต่ละคนนะครับอันนี้ของแพทนี่อันนี้คือสเก็ตนะครับอันนี้จะมีความแบบว่านุ่มนะแบบว่า anatomy ต่างๆจะดูแบบกลมๆนุ่มๆนะเป็นแบบเหมือน character เขาอะนุ่มนวลสาวๆสวยๆอะไรเงี้ยให้พวกพี่มายืนดูได้
พี่ดูดีกว่า
ไม่อยาก
พี่ให้ดูนี่
เฮ้ย
โครงสร้างเริ่มมาโครงสร้างเริ่มมาเป็นเหมือน feel แบบถ่ายแบบบอยแบนด์เกาหลี ดูดีดูดีนี่คือถือว่าทันนะก็การร่างโครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูของผมต่อ อันนี้ร่างโครงสร้างทันแต่ค่อนข้างจะแบบเกือบไม่ทันนิดนึงเส้นแบบขมุกขมัวเพราะว่ามุมตรงเนี้ยแม่งแบบ ยากอะขาเขาซ้อนกันจนแบบกูไม่รู้จะทำไงแล้วกูเอาขาออกไปนอกเฟรมแม่งเลย อะไรอย่างงี้
นี่
นี่พี่นัทเหมือนไหมผมว่าพี่นัทเหมือน
เหมือนนะเหมือน
ฮะลายเส้นก็จะดูแบบเหลี่ยมๆนะผู้ชายผู้ชายนะอ่ะสุดท้ายของปาล์มมาเข้าเฟรมหน่อยไหมนี่โห ดูดิอันนี้คือเริ่มลงแสงเงาไปแล้วเรียบร้อยนะโหคือเวลา1ชั่วโมงมันเยอะไปใช่ไหมฮะไม่ได้เรียกว่าร่างแล้วเรียกแบบเริ่มลงแสงเงาแล้วแล้วก็แบบมีฝั่งแสงฝั่งเงาชัดเจนแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ย
ลงบรรยากาศไงตั้งแต่แรกแบบบรรยากาศเลยแล้วแบบว่าไม่ได้แบบเก็บให้โครงสร้างมันเป๊ะตั้งแต่แรกเราไปเก็บตอนที่แบบลง detail พอเก็บเป๊ะตั้งแต่แรกแล้วพอลงเงาไปปุ๊บมันหายอยู่ดี
อ๋ออันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะปกติตอนร่างเส้นเนี่ยแต่พอเราลงแสงเงาปุ๊บสุดท้ายแล้วเราร่างแทบตายแต่ไอ้เส้นล่างอ่ะแม่งหายเพราะเราลงน้ำหนักไปแล้วปาล์มก็เลยเลือกใช้วิธีที่เริ่มมาลงเงาก่อนเลยใช่ไหมแล้วค่อยแบบเลาะขึ้นมาเป็นเส้นเส้นโอเคเดี๋ยวให้พวกพี่เขาดูหน่อยดีกว่า
โอ้ย น้ำหนักมา
น้ำหนักมานะแสงเงาชัดเจนเลยเป็นตัวนี้เป็นปริมาตรแล้ว
แต่เขาเป็นคนเดียวเลยนะที่วาดแนวนอนอ่ะคนอื่นวาดแนวตั้ง
ใช่อยากชนะไง <laughs> อ่ะสวยดีสวยดีอ่ะเดี๋ยวเราให้พวกพี่เขาพักครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาเริ่มกันใหม่ในส่วนของ Light and Shadow ครับ เริ่มครับแสงและเงา
section ที่2เริ่มต้นกันแล้วครับ
เดี๋ยวพี่หมีเบี่ยงตัวมาทางนี้นะอย่างนั้น
ก็ไม่สุดเลย หมดเวลาครับ
จบไปแล้วนะครับกับ part ที่ 2 ก็คือแสงและเงาเนาะเดี๋ยวมาดูของแพทกันก่อนของแพทนี่ก็ ถือว่ากำหนดได้ดีนะครับก็คือรู้ว่าฝั่งแสงฝั่งเงาอยู่ทางไหนนะก็จะเห็นว่าเนี่ยฝั่งนี้มันเข้ามาแสงใช่ไหมแล้วก็เงาก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม บางคนจะมองว่าเอ้ยทำไมมันดูไม่เข้มเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะบางทีแบบ drawing ไม่ต้องเข้มสุดก็ได้ดูแล้วมีปริมาตรก็โอเคแหละตอนนี้มีปริมาตรนะแบบดูรู้เรื่องอ่ะบางทีมันไม่ต้องเข้มจ๋าก็ได้
โอ้ มันดูดีกว่าตัวจริงเยอะ
หล่อทุกคนแต่ผมว่าอันนี้เหมือนนะเหมือนอยู่
เอ้ยเหมือน
ไปดูของปามั่ง
ไม่เหมือนกว่ากูอีกอะ
มึงว่าตัวจริงอีกอะ
ของปานี่ดีเลยลงอีกนิดนึงเนี่ยแล้วบอกว่าเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้เพราะว่า drawing ที่ดีไม่จำเป็นต้องแบบเก็บเนี้ยบจนเสร็จหมดอะไรเงี้ยถ้าเรามีเวลาจำกัดอยู่3ชั่วโมงอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็โอเคหรือบางคนศิลปินบางคนอาจจะแบบว่าลงแบบจงใจปล่อยๆอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วอันนี้เหมือนชงนมเลยนะเนี่ย <laughs> คือปามันใช้วิธีแบบค่อยๆไล่ขึ้นมาเนาะแล้วเดี๋ยวตรงนี้แบบเก็บเนี้ยบๆตรงนี้ปุ๊บจบเลยเสร็จเลยแล้วก็โหเอาเวลาไปใช้กับ background ทำให้แบบผักข้างหน้าขึ้นมาเด่นขึ้นแล้ว compose อะไรก็แบบเยี่ยมนะครับเก่งจริง
นี่ อุ้ยนัด
นมอย่างบักอ่ะ
โอ้ยอกมึงชัดอยู่นะ
อกชัดอกชัด
โอเคอันนี้ของผมครับสุดท้ายเส้นหยาบเหมือนเดิมนะ <laughs> เป็นคนหยาบๆตรงนี้ยังไม่เสร็จถือว่าแบบตอบตกนิดนึงถ้าโจทย์มันคือบอกว่าให้กำหนดฝั่งแสงฝั่งเงาได้อย่างตัวนี้ยังไม่มีนะยังเห็นน้อยไปว่ามีฝั่งแสงฝั่งเงาโดยรวมยังดูไม่จบใน part ของมันตรงหน้าอะไรก็ยังไม่ได้ลงแสงเงาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคิดว่าไงกับอันนี้
ก็โอเคนะคือแบบถึงจะบอกว่าอันนู้นมันยังไม่ได้ลงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เส้นมันชัดอยู่แล้วอ่ะก็เหมือนลง detail ไปแล้วด้วยวาดสี่คนเรื่องเก็บสี่คนก็ได้เก็บแค่คนเดียวก็ได้ข้างหลังก็เป็นแบบ background ก็ได้
ผลว่าตอนเนี้ยน้ำหนักรวมๆก็โอเคนะมีแค่คนเนี้ยที่แบบแค่ยังไม่ได้ลงอ่ะแต่ว่าดูจากคนข้างหน้าก็ดูแบบโอเคเลยอ่ะ feel ได้อยู่
ให้พวกพี่ก็ดูหน่อยดีกว่า
ยี่พุงกูเด่นมาก
อันนี้จะมีความจับ character แล้วก็เส้นจะแบบดูแบบผู้ชายผู้ชายนะ
เข้มเข้มแข็ง
เข้มเข้มแข็งแข็ง
จังหวัดเทวียน
ประมาณนี้นะครับในส่วนฝั่งแสงและเงานะเดี๋ยวพักอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาใหม่เก็บ final กันไป
Let's go
โอเคเอาเลยนะ
เขาดาวไหม 5
4 3 2 1หมดเวลา หมดเวลาครับ โอ้โหโอเคแล้วก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับการวาดสดคนหมู่ทั้งหมด3ชั่วโมงนะครับก็เป็นผลงานตอนนี้เดี๋ยวเก็บของเก็บข้าวเก็บของให้หมดแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้แก๊ง bangramat ยืนดูอีกทีหนึ่งนะว่าชอบผลงานของใครเพราะอะไรอะไรเงี้ยอ่ะไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ผลงานนะครับมา3 2 1ฟ้าบ เดี๋ยวให้แก๊ง bangramat เลือกดีกว่านะว่าชอบผลงานไหนมากกว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ย3 2 1ชี้ครับ
นี่
เฮ้ยโอ้โหของผมขายดี โอเคเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรลองบอกความชอบ
ที่ชอบของน็อตเพราะว่า มันดูดิบดีชอบในความดิบอันนี้เป็นส่วนตัวสังเกตจากผมของหมีแล้วก็ผมของป๋าแล้วก็นัทเนี่ยของก้าด้วยดูเป็นคนแบบว่าวาดผมได้ดีรายละเอียดเส้นผมอ่ะชอบเป็นคนชอบงานดิบๆแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ชอบตรงเงาระหว่างซอกอวัยวะ
<laughs>
มันดูดิบไง
วาดจูอยู่คนเดียวเลยนะคนอื่นจะแบบหลบ
ส่วนของผมที่ผมชอบโครงหน้าคืออย่างลายเส้นของโครงหน้าของที่น็อตวาดมันจะดูเป็นแบบโครงหน้าชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างแล้วก็พุงผมชัดเจนมากเลยชอบ
ผมกล้าคิดกล้าชอบอันนี้เพราะว่าเขามีบรรยากาศ ในภาพแบบมีระยะหน้าระยะกลางแล้วก็ระยะหลังที่แบบว่ากลืนไปกับบรรยากาศไปเลยอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องของแบบพวกหน้าตาอะไรเงี้ยจริงๆทุกคนแบบว่าเก็บของแต่ละคนนะได้แบบดีแบบต่างกันไปนะผมชอบหน้าตัวเองมากเลยอันเนี้ยมันดูแบบว่าเขาแบบเขาทำงานเร็วมากเลยนะเป็นคนที่ทำงานเร็วอะไรเงี้ย
ผมว่าลังเลอยู่ของแพทกับของน็อตตอนแรกเพราะว่าผมชอบหน้านี้ฝั่งนี้แล้วก็ชอบลักษณะหุ่นอะไรอย่างนี้กับของแพทแต่ว่าของน็อตที่เลือกเพราะแบบว่าชอบความดิบชอบเส้นที่มันหยาบๆอะไรเงี้ยมันดูเถื่อนๆดี
โอเคครั้งนี้ไอ้ตัวนี้อาจจะได้เปรียบเพราะว่าแบบผู้ชายเลือกซะส่วนใหญ่นะเขาชอบแบบดิบๆอะไรเงี้ยซึ่งความเป็นจริงแล้วของทั้ง3งานดีหมดเลย ชอบของทุกคนเลยแล้วชอบของตัวเองด้วยนี่อย่างเงี้ย ความจริงแล้วมันตัดสินกันยากนะว่าแบบของใครสวยกว่าของใครอะไรเงี้ยอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลจริงๆอ่ะมาดูของแพทก่อนของแพทอะก็คือถ้าเราบอกว่าวาดคนมันก็ดีตรงที่เฮ้ยคนมันเด่นชัดสมมุติว่า4คนนี้เป็นบุคคลดังอะไรเงี้ยไซส์ที่มันใหญ่ขนาดเนี้ยก็จะแบบว่ารู้เลยว่าคนนี้เป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ยบางทีบอกว่าวาดคนอะมึงไม่จำเป็นต้องวาดยันนิ้วก้อยก็ได้ของแพทก็จะเลือกเฉพาะที่จำเป็นแขนขาอะไรก็ตัดทิ้งหลุดไปได้เลยก็โอเคนะซึ่งปกติแพทจะเป็นคนที่เส้นนุ่มมากแล้วก็จะเป็นคนที่แบบพิถีพิถันจะใช้เวลาเยอะครั้งนี้ก็จะเสียเปรียบนิดนึง ถือว่าเร็วสุดเท่าที่เคยเห็นแพททำ <laughs> โอเคอ่ะปาล์มคิดว่าไงกับงานนี้
จับ character หน้าทุกคนได้ดีคนนี้เป็นคือใครคนนี้คือใครอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเอาของปาล์มมาดูเรียงตามคิวเลย ของปาล์มนี่คือแบบใกล้เคียงคำว่าสมบูรณ์แบบเขาครบรอบด้านเนาะน้ำหนักแสงเงาอะไรเงี้ยดีเลยไม่ได้ดูตัดเส้นแต่ดูเป็นแบบว่าปริมาตรจริงๆแล้วก็แบบเก็บบรรยากาศเก็บอะไรรู้สึกไปด้วยกันได้หมดเลยไม่รู้จะพูดอะไรมันดีอะอย่างที่กล้าบอกเรื่องระยะเนาะแบบว่าเห็นชัดเลยว่าคนเนี้ยอยู่ข้างหน้าเก็บหมดแล้วก็แบบว่าคมน้ำหนักถอยลงมาก็2คนนี้ใช่ไหมมันจะไม่มีเข้มสุดเท่าตรงนี้เลยไหม2คนนี้ไม่มีเลยจะใกล้เคียงกับบรรยากาศมากขึ้นเลยพอกดลงมาอีกปุ๊บแขนข้างหลังสุดนี่หายไปเลยเห็นไหมปาล์มจงใจปล่อยให้มันลึกลงไปเลยดูมือ2คนนี้ดิมือเหมือนกันเลยนะแต่อันเนี้ยโหมีเข้มกลางอ่อนหมดเลยอันนี้ไม่มีเพราะว่าจะผลักคนนี้ไปข้างหลังอะไรเงี้ย
ชอบอันนี้ตรงที่ของปาล์มตรงแบบว่ามีความปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยพอดีอวัยวะของแต่ละคนมาพยายามปิด
เรียกได้ว่าไม่ประเจิดประเจ้อนะยังดูเป็นนูดแต่ไม่ได้ดูแบบอนาจารการวาดเนี่ยจะแตกต่างกับการถ่ายรูปตรงที่เราสามารถเมคได้ตามที่ศิลปินต้องการที่จะให้มันเป็นอ่ะแพทคิดว่าไงกับงานนี้
นี่ก็แบบคิดว่าภาพเนี้ยดูแบบสมบูรณ์มากตั้งแต่แรกที่แบบชั่วโมงแรกๆแล้วอะปาล์มทำงานไวมากซึ่งแบบก็ดูเก็บครบหมดแบบพวกแสงเงาอะไรเงี้ยดูจริงอะดูเรียวอะไรเงี้ยขึ้นมาด้วยมิติด้วยอะไรที่น็อตบอก
ชิ้นสุดท้ายนะครับฟังความเห็น2คนนี้บ้าง
เราคิดว่าแบบด้วยความที่เส้นมันแบบคมชัดอะไรเงี้ยมันทำให้ดูแบบงานมันดูเด่นขึ้นมาโดยที่เป็นบรรยากาศของตัวมันเองแบบไม่ต้องลงพื้นหลังหรือว่าเงาอะไรเยอะแยะแต่ว่าด้วยความที่ตัวมันแบบมันเอาอยู่ใน compose ของมัน
ให้เรียกว่าเทคนิคโกงคือแบบแอบตัดเส้นแต่แบบว่าคือให้ตัวละครมันเด่นคมขึ้นมา
มันดูชัดได้แบบไม่จำเป็นต้องลงบรรยากาศแต่มันก็มีบรรยากาศของตัวมันเอง
ที่จริงอันนี้คือตั้งใจมีระยะนิดหน่อยแล้วแต่ทำไม่เป็น มันก็เลยกลายเป็นแบบชินกับการวาดเป็นแบบกราฟิกมากกว่าปกติทำอะไรอย่างเงี้ยแบบชินกับการตัดคมไปเลยอะไรเงี้ยพอ drawing มันก็เลยออกมาเป็นสไตล์นี้อ่ะแพทคิดว่าไงกับงาน
มอนเนี่ยรู้สึกว่าแบบเคลื่อนไหวแบบเร็วๆอะให้ความรู้สึกแบบก็ดิบๆดีอะไรอย่างเงี้ยกูคิดว่าแปลกใหม่ดีนะแต่ว่าด้วยเส้นอะไรเงี้ยคือเส้นมันหยาบแต่ว่าแบบมันก็ยังดูแบบสวยดีอะพวกแสงเงาก็แบบครบอะถึงเส้นมันจะหยาบหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่คือจะแตกต่างกับของวามเลยนะเมื่อกี้คือเขาพยายามปิดนี่พยายามเปิดทุกอย่าง
เฮ้ยกูดิไง
อันนู้นพยายามปิดอันนี้กูโชว์ทุกคนเลยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปวาดสดคนหมู่เนาะก็ได้อะไรเยอะเลยกับแก๊ง bangramat ได้อะไรบ้างครับวันนี้
บอกเลยว่านับถือคนที่เป็นแบบมากเลยนะว่าเขาอยู่ได้ยังไงเรายังมีพักบ้างยังรู้สึกว่าเหนื่อยยังเมื่อยเลยแต่ก็สนุกดีครับ
เราก็ห่างหายจากการแบบวาดรูปไปนานมากแล้วก็เหมือนกลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งเลยอะไรเงี้ยคิดถึงตอนเรียนเลย
ดีครับ
เขาหน้ามาวาดกับน็อตไหมล่ะ
ได้นะ
ได้นะ
ความรู้สึกนะก็เหมือนได้มาลองทำอะไรที่แบบว่าคงไม่ได้คิดจะทำอย่างไรก็เป็นโอกาสที่ดีเป็นแบบให้น็อต
เหมือนทั้ง3คนเลยครับ
เรากันบ้านเพื่อน
เหมือนกัน
ให้ฝากช่องทางการติดตามดีกว่า
ครับผมยังไงก็ขอฝากช่อง bangramat ด้วยนะครับผมคลิปสนุกสนานตลกเฮฮาทิ้งสมองไปดูพวกเราได้เลยนะครับพิมพ์ไปนะครับ bangramat ฝากด้วยจ้า
แล้วถ้ามีคอมเมนต์จะติติงหรือว่าชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงหรืออยากจะวาดบ้างจังหรือได้สร้างแรงบันดาลใจหรือก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือคนนึงแขกรับเชิญก็คือแพทนะครับยังไม่ได้แจกช่องทางการติดตามเชื่อว่าหลายคนดูเนี่ยอยากรู้ช่องทางการติดตามแพทนะโอเคอ่ะ
ค่ะแพทก็ IG PATTRN นะคะไปตามได้
โอเคมีผลงาน IG ศิลปะอะไรเงี้ยยังทำอยู่ไหม
ไม่ทำ
โอเคอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BAN GU ENG ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเบื้องหลังการสัมภาษณ์สนุกๆเกี่ยวกับวันนี้ก็ไปดูกันต่อได้ที่ช่อง bangramat นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย